สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนเมษายนนะคะ ก็เปิดคลิปนะคะ จากลัคนาราศีเมษนะคะ ราศีแรกก่อนนะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาราศีนะคะ อย่างที่แจ้งแล้วก็การแบ่งวันที่นะคะ ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะ ดวงวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะ เช่น มีคนคุย มีแฟนแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าเนี่ยให้ไปดูในดวงรายเดือนนะคะ เพราะว่ารายเดือนเนี่ยจะเป็นดวงที่ทำนายให้แยกสถานะโสดแล้วก็รอรักเก่าด้วยนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของรายปักษ์เนี่ยจะขอสงวนไว้สำหรับคนที่มีประเด็นความรักในปัจจุบันนะคะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวเมษนะคะ กองที่2ตัวตนคนรักค่ะ บทสรุปนะคะ อยู่ตรงกลาง ท้ายสำรับดีค่ะ มีเชียนขึ้นนะคะ แปลว่าช่วงนี้จะมีข่าวดีเข้ามานะ มีโชคช่วยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่หรือว่ารออะไรอยู่เนี่ย ก็จะได้รับผลที่มันเป็นบวกนะคะ โดยที่นอกจากความสามารถของเราเองแล้วนะคะ ที่สามารถที่จะคาดหวังหรือ expect ได้ ก็จะได้เรื่องของโชคลาภฟุกๆเข้ามาด้วย ความช่วยเหลือจากเบื้องบนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานคุณ ใบแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าได้เป็น9เหรียญที่กลับหัวนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีบางเรื่องที่คุณยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ คุณอาจจะมีเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันยังไม่ทันใจคุณ แต่เมย์จะบอกเลยว่าโดยรวมแล้วเนี่ยชีวิตของชาวเมษนะคะ หลายๆท่านเนี่ยมันดีขึ้นกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเยอะแล้ว เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้ว่าความสามารถของตัวคุณเนี่ยควรที่จะได้รับมากกว่านี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังผลักดันตัวเองด้วยทุกด้านน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักโดยตรงหรือว่าเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้บางครั้งอ่ะเรารู้สึกไม่พอใจ ถ้ามันขึ้นมาตั้งตรงก็แปลว่าทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์ละ เราโอเคละ แต่ว่าการที่เขาขึ้นมากลับหัวก็แปลว่าเหมือนมันยังเหลือบางอย่างที่จะต้องจัดการหรือว่ารอให้มันเกิดสิ่งที่ดีๆกว่านี้อีกอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณยังไม่พอใจนะ มันไม่ใช่ความหมายที่แบบว่าร้ายแรงอะไรว่าแบบไม่มีความสุขเลยหรืองั้นไม่มองว่าชาวเมษไม่มีความสุขนะ แต่มองว่าคุณคาดหวังมากกว่านี้นะคะ ค่ะไปต่อมาเป็นสามเหรียญที่กลับหัวในช่วงของเดือนเมษาปักแรกเนี่ยจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดหรือว่าการสื่อสารให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเรากับคนรักหรือว่าเรื่องอื่นๆด้วยรอบๆตัวนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยต้องรอบคอบให้มากนะ งานเอกสารอะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันระหว่างตัวคุณกับคนรอบข้างเป็นไปได้เนาะ ใบต่อมาเป็น The Death ที่กลับหัวนะคะ ไม่ว่าอะไรที่คุณรอคอยอยู่ต้องการในสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณอาจจะต้องให้เวลาต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างน้อยก็ในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกเนี่ยมันอาจยังไม่ได้ดั่งใจคุณแบบ 100%อยากให้คุณใจเย็นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ชีวิตคุณดีแล้วอย่างที่เมย์บอกนะ แต่ว่ามันอาจจะยังดีไม่เท่ากับคุณคาดหวังอะค่ะแต่คุณควรที่จะให้ที่ว่างแล้วก็ให้เวลาด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็คุมได้แต่บางอย่างเราควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยได้พลังงานดีเข้ามาช่วยแล้วนะคะ Magician ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกหน่วงๆรู้สึกไม่เต็มร้อยแต่ว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจักรวาลจะยื่นมือมาช่วยทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเด็กถือดาบกลับหัวอย่าคิดลบนะคะ อย่าวิตกกังวลมากเกินไป แล้วก็อย่า sensitive มากจนเกินไปค่ะอย่าคิดมากนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับชาวเมษก็มันเป็นแค่คำเตือนนะคะ แต่ว่าถามว่าดวงมันไม่ดีหรือเปล่ามันไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณคาดหวังมันมากกว่าสิ่งที่มันได้รับในตอนนี้เท่านั้นเองเนาะค่ะเรามาดูพลังงานของคนรักบ้างนะคะ มาใบแรก10ดาบนี่ถือว่าดี คือเขามีโอกาสจะได้จบเรื่องส่วนตัวเรื่องปัญหาอะไรต่างๆ ที่คาราคาซังนะคะที่ทำให้เขาไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ10ดาบมาคู่กับไพ่ The Fool เลย จบวัฏจักรไม่ดีแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ ในสิ่งที่มันจะดีกว่า อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว งานเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ได้ ได้ปรับความเข้าใจได้เคลียร์แล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะมีการเคลียร์ใจกับคนรัก แล้วก็มีการให้โอกาสกันนะคะ พลังงานใบต่อมาก็ดีค่ะ Eight of Swords เลยก็แปลว่าจะมีความชัดเจนนะคะ หรือว่าหมายถึงข่าวดีที่รอคอยที่แฟนคุณเนี่ยจะได้รับนะคะ ก็ถ้าคุณ อยากให้เขามีความชัดเจนกับคุณอะไรเงี้ยเมย์มองว่าเขาจะตัดสินใจได้นะคะ ในช่วงนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็ใบต่อมาดีนะคะ ราชินีถือถ้วยก็แปลว่าเขามีความรักที่จริงใจกับคุณนะคะ ไม่ต้องไปสงสัยเลย แล้วก็พร้อมที่จะมอบให้ด้วยนะคะ มีอะไรไม่สบายใจปรึกษาคนรักได้นะเมย์มองว่าเขาพร้อมจะช่วยเหลือคุณนะคะ อย่างน้อยคือให้กำลังใจนะคะ บทสรุปค่ะมาดูนะคะ5ดาบเรื่องราวอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาหรือว่าข้อขัดแย้งในอดีตนะคะ ระหว่างคุณสองคนเนี่ยก็จะจบไปนะคะ แล้วก็ move on ได้นะคะ ทิ้งปัญหาอุปสรรคไว้ในอดีตนะ ไม่มีใครที่อยากที่จะเอาชนะกันนะคะ หรือว่าอยากจะมีปัญหากันต่อไพ่ ราชินีถือดาบกลับหัว แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์นั่นแหละ แล้วก็คำพูดนะ บางทีการสื่อสารที่ผิดพลาด แล้วก็ถ้าเรายิ่งอ่อนไหวเรายิ่งคิดมากบางทีเราก็อาจจะเผลอพูดอะไรที่มันทิ่มแทงใจกันได้นะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ยังไงต้องนิ่งนะ แล้วก็มีเก้าถ้วยด้วย ถึงแม้จะมีเรื่องที่ไม่สมอารมณ์คุณ แต่มันก็จะมีเรื่องดีๆนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ ก็น่าจะมีทั้งช่วงที่ดีและไม่ดีนะคะ ยังไงก็โฟกัสในสิ่งที่ดีๆแล้วกัน อะไรที่มันยังไม่สมใจก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะ มีสี่เหรียญกลับหัวด้วยก็แปลว่าจะมีการลดทิฐิลงนะคะ ลดความเป็นตัวตนของแต่ละฝ่ายนะคะ ก็จะมีการรอมชอมกันได้มากขึ้นในความสัมพันธ์นะ ถือว่าดีนะคะ ก็คือมันเป็นเรื่องของจิตใจของเราล้วนๆนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็มาในทิศทางที่ดีแล้ว แล้วว่ามันจะลงตัวนะคะ แล้วก็อย่าลืมรับพลังงาน The Magician ด้วยที่จักรวาลเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้คุณนั้นโชคดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันที่ไพ่ Oracle ต่อเลยนะ ในช่วงเดือนเกิดของเราเนี่ยเราควรที่จะคิดบวกไว้ก่อนนะคะ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาได้ง่ายขึ้นเนาะ ไพ่ที่ได้มี make the effort นะคะมี forgiving and learning แล้วก็ free yourself นะคะ free yourself เนี่ยเหมาะมากเลยกับไพ่ tarot ที่อ่านเมื่อกี้ก็คือว่าต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากความเครียดนะการคิดมาก ไม่ต้องไปอยากกำหนดกะเกณฑ์อะไรนะคะ ในแบบที่ตัวเองต้องการมากนะปล่อยไปตามธรรมชาติบ้าง make the effort นะคะ จะมีการใส่ความพยายามแล้วก็การเสียสละมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหากันนะคะ ก็จะมีการขอโทษและก็การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตค่ะ Oracle ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ Angel Answer อีกนะ สบายๆนะคะ มองว่าเมษเนี่ย หลาย ๆ ท่านน่าจะมีข่าวดีแล้วแหละ ถ้าใครมีอะไรดีๆอ่ะแชร์กันได้นะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ ยินดีนะคะ จะได้แบบให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะสำหรับชาวเมษเหมือนกัน Ask for help from others นะคะ forgiveness นะ forgiveness มาอีกแล้ว แล้วก็ take action การให้อภัยเด่นมากนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เน้นไปเลยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เคยทำผิดพลาดอะไรต่อกันเนี่ยมันจะมีการได้เคลียร์แล้วก็มีการขอโทษนะคะ แล้วก็จะได้รับการให้อภัยด้วยไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะนาภัยสับข้างกันได้ Ask for help from others นะถึงคุณไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ก็จะมีคนก็มาช่วยเหลือคุณอยู่ดี เพราะว่าคุณได้พลังงาน The Magician ไพ่สำรับนั่นเองเนาะมีมองว่าช่วงนี้คุณมีอะไรหนัก คุณก็สามารถแบบขอร้องให้คนที่คุณไว้ใจช่วยเหลือได้ค่ะ ถึงแม้คุณไม่เอ่ยปากขอเนี่ยแต่ว่าดวงดีๆมันก็จะเข้ามานะคะจักรวาลก็จะช่วยอยู่ดีนะ แล้วก็ take action นะ อยากทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปรอเวลานะ ก็ถ้ามีโครงการอะไรสำหรับชาวเมษเนี่ยสติเฟื่องอยู่แล้วนะคะ คิดโครงการอะไรไว้เยอะแยะในลงมือทำได้เลยนะ อย่าไปรอนะคะ ปีนี้เป็นปีทองของคุณนะคะ ก็อยากทำอะไรทำถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์อยากเคลียร์อยากทำให้มันดีขึ้นก็จับเข่าคุยกันได้เลยค่ะ ไม่ปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะปิดท้ายคำทำนายนะคะ ให้กับชาวเมษโดยการเปิดไพ่ Love Message นะ ใบนี้ออกมานะคะ ใบเดียวเนาะ Imagine all unwanted thoughts dissolving into light, creating room for new opportunities and possibilities for your life. เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองจินตนาการว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอะไรที่มันแบบเราไม่ต้องการเนี่ยนะคะ มันจบสิ้นไปแล้ว แล้วมันก็หาทางออกได้แล้วนะคะ แล้วก็มันจะได้เปิดโอกาสให้กับพลังงานด้านบวกนะ สิ่งใหม่ๆ ที่มันจะสามารถเข้ามาในชีวิตเราได้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วมันก็สอดคล้องต่อเนื่องกับไพ่ที่เมย์ทำนายให้ในส่วนของ tarot แล้วก็ไพ่ Oracle สองสำรับด้วยว่า อย่าคิดลบนะคะ คิดบวกอย่างเดียวเปิดรับพลังงานด้านบวกนะ ความโชคดีก็จะวิ่งเข้าหาเราได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสมารับชม ถ้าชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ ใครอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยที่ขึ้นให้ข้างล่างนะชโย_stone แล้วก็ถ้าใครสนใจหินมงคลก็สามารถติดต่อได้ที่ไลน์เดียวกันนะคะ เกี่ยวความรักนะคะ มีทุกสถานะนะ สามารถจะปรึกษากันได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาเพิ่มแล้วนะคะสำหรับหินเมตตามหานิยมหรือว่าหินส่งเสริมความรักนะคะ อย่าง rose quartz นะคะ มีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ตอนนี้มี 14 มิลนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ มี 9 มิล สวยมากค่ะ แล้วก็ 8 มิล ที่จะมีรูปร่างพิเศษนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อได้เลยนะคะ LINE chayo_stone นะคะ